สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SBAC Freshy New Normal Special Excellent
SBAC Freshy New Normal Special Excellent
รายการที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของน้องที่เข้าสมัครรายการ SBAC Freshy Boy and Girl 2020 ในคอนเซปต์
SBAC Happiness นั่นเองค่ะ และเราก็จะไปเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังของผู้เข้าร่วมประกวดของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เป็นคิวของน้อง
วันนี้เป็นคิวของน้องนีโน่นั่นเองครับผม ซึ่งน้องเนี่ยน่าจับตามองเพราะว่าเป็นหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งเลย งั้นไปดูดีกว่าว่าเรื่องราวของน้องเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนินแสนใจ ชื่อเล่นชื่อนีโน่ คติประจำใจ อย่าเสียใจที่ได้ทำครับ จบมาจากโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดาครับ เข้าเรียนที่ SBAC ในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
วันนี้เตรียมการแสดงอะไรมาครับ
วันนี้เตรียมการแสดงเต้น cover จุดเริ่มต้นคือรุ่นพี่แนะนำครับ แล้วผมก็สนใจครับ มันมีเสน่ห์ครับ เวลาเต้นแล้วมีความสุขครับ ชอบ
แล้วเรามั่นใจในการแสดงของวันนี้เท่าไหร่ครับ
100%เต็มที่เลยครับ
เรารู้จักวิทยาลัยนี้ได้ยังไงครับ
อาจารย์แนะนำแล้วก็รุ่นพี่แนะนำมาครับ
ทำไมเราถึงเลือกวิทยาลัยนี้ครับ
วิทยาลัยนี้สนับสนุนทุกด้านเลยครับ ผมจึงเลือกเข้า SBAC
เรารู้จักการประกวดเฟชชี่มาก่อนไหมครับ
ไม่รู้จักเลยครับ อาจารย์แนะนำครับ
คิดว่าเราจะได้อะไรจากการประกวดนี้บ้างครับ
ประสบการณ์แล้วก็พัฒนาตัวเองในด้านที่ดีขึ้นครับ
ถ้าเราผ่านเข้าไปรอบถัดไปได้เราอยากจะพูดอะไรไหมครับ
ผมอยากจะเปลี่ยนบุคลิกภาพครับ ให้ดูดีขึ้นครับ แล้วก็พัฒนาความสามารถในการเต้นยิ่งขึ้นครับ
เรามีคาดหวังไว้ก่อนไหมครับ
มี1 ใน 5
เคยโดนบูลลี่ไหมครับ
เคยโดนครับ แต่ว่าอย่าไปสนใจพวกนั้นเลยครับ
พอจะเล่าประสบการณ์โดนบูลลี่มาก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ โดนรังแก โดนตบหัว โดนต่อยบ้างครับ
ทำไมเขาถึงชอบแกล้งชอบบูลลี่เรา
เห็นเราตัวเล็กหน้าหมั่นไส้ครับ
เราจัดการตัวเองยังไง
ตั้งแต่ปิดเทอมผมก็เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ จนดูดีกว่าเขาขึ้นเยอะเลยครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ทำได้แค่พูดอย่าทำครับ พัฒนาตัวเองให้ดูดีขึ้นครับ แล้วเขาก็จะว่าอะไรเราไม่ได้เลยครับ ฝากเชียร์เบอร์ 3น้องนีโน่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่คือเรื่องราวของน้องนีโน่นะฮะ ก็เป็นคนที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีความสามารถหลายอย่างทั้งเต้นก็ได้แล้วก็กีฬาก็ได้ เรียกได้ว่าโอ้โหหล่อครบเลยนะคะ
ใช่ฮะ ยังไงก็ขอให้กำลังใจนะฮะ แล้วก็เอาใจช่วยน้องๆทุกคนนะครับผมที่เข้ารอบมา 58 คนของเรา ยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะฮะ มีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผม
และครั้งต่อไปเราจะไปเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังของใครนั้น อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย